มื้อนี้ก็มื้อหนึ่งครับ มื้อนี้รถพ่อค้าเพิ่นมา4คันเลย สัปดาห์หนึ่งที่ของน้าใจออกนี่ก็4มื้อครับ 2-3 มื้อแรกก็มื้อละหมื่นหมื่นหมื่น ส่วนมื้อนี้คงจะได้อยู่ประมาณ 30,000 สรุปแล้วคืออาทิตย์หนึ่งนี่ ได้เงินอยู่ 70,000 ครับ นี่คือการเลี้ยงฮวก ครับ หลังจากสวนนี้ที่เพิ่น ขายฮวกไปหมดแล้วก็ เพิ่นก็เตรียมบ่อไว้เรียบร้อย กบก็เอามาผสมพันธุ์กันแล้วครับ ก็บ่ทันได้ เบิ่งว่ามื้อนี้มันสิได้จักขัน เพราะว่าภาษา เขาเอิ้นว่าไข่นี่มันสิได้จักขันนะครับ เดี๋ยวผมสิเปิดให้เบิ่งนะครับ โอ้หลายครับหลายครับไข่เพียบเลย โอ้จึงได้หลายขันอยู่ครับเนี่ย นี่แหละครับคืออาชีพเลี้ยงกบครับ ง่ายๆบ่ยากเลย ถ้าก็เป็นเงินเป็นทอง ถ้าผู้ใด สนใจก็มาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ผมว่ามัน หาง่ายคักอยู่ล่ะหาเงิน ดีกว่าเฮ็ดนาครับบอกไปแล้วก็เลย ครับอีกพ่อหนึ่ง โอ้ ตัวหนึ่งตายครับ เพราะว่าตัวผู้ขึ้นไป โคมมันคักโพด กดมันตรงแม่ลงน้ำมันก็เลยขึ้นมาหายใจบ่ได้นะครับเบิ่งตัวอย่างสัตว์ ตัวเมียตัวเดียว ตัวผู้ ขึ้นโค้ม3ตัวมันก็บ่รอดแล้วตัวมันก็จมน้ำครับ ดังนั้นเวลาเราเอาตัวผู้กับตัวเมียใส่เนี่ยเราต้องเอาให้มัน balance กัน ผู้ของมัน2ตัวเมียตัวหนึ่งนะครับ ขันหลายเกินนั่นไปเนี่ย ตัวผู้มันจะมาโค้มตัวเมียตัวเดียวนึงก็เฮ็ดให้ตัวเมียเขา เสียชีวิตไปตายไป เสียดายเด้ อันนี้ก็คือ บ่อที่เหลือครับบ่อที่เหลือนี่ก็ เกียร์ฮวกครับ เหลืออีกอยู่3บ่อพุ่นนะครับเนี่ยบ่หมดเด้ มันพอมันไข่ทีหนึ่งนี่มันได้หลายครับ จนได้เอาไปให้คนอื่นล่ะครับอันบ่อของน้าใจนี่ ไกลๆพู้นพ่อค้า4คนครับคงจะได้อยู่ดอกคนละ100กิโล สายๆหมดล่ะครับมันค่อยยังสิ เอากบออกจากกัน ตอนนี้มันก็ยังคมกันอยู่ มันก็มีโอกาสที่ สิไข่ลงอีกย่นวันดอก เหมือนเบิ่งอีกแค่รอบหนึ่งครับ ตัวนั้นก็ เมียเดียว ผู้สี่ บางตัวมันก็ เสียงฮ้องนี่เป็นเสียงฮ้องของกบตัวผู้นะครับเด้อ กบตัวเมียมันจะบ่ฮ้องเด้ ตัวผู้มันจะเอิ้นฮ้องหากัน แต่เอิ้นว่าฝนจะตกมันก็บ่ตกครับ ฝนตกมันคงจะออกหลายกว่านี้อีก เสียงกบเสียงเงินเสียงทองครับ
เทียหนึ่งแล้วมันได้เหลือย้อนหนึ่ง
จ้างลวกไปเบิดเลยนะ
เอาอ่ะเดี๋ยวหูให้ดำ นั่นเลยเอา
ก็ได้เนาะดึงไว้ก็ได้ กบมันเอาไปพ้นเด้อนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเงินเดี๋ยวก็บอกเลยเห็นไหม
เอ้ยมีพอดีเลย
จับเอาจับเอาจับเอา
พ่อไปดู
อีกไปอีก
เยอะครับเยอะ
พอพอพอ แถมไปพอแล้วพอแล้ว
แถมละ
เอาน้ำมันร้อน
ถ้าลูกเมียบอกให้เด้อไปเด้อ
คือว่าสองบ่200กว่าอยู่
เอาบ่ เอาบ่ หมอ200ใช่บ่ แม่นดอกหัวตอน ตื่นทันนี่หัวทันนี่
เฮ้ยเห็นอยู่เบิ่งหวานกับลงมือก้อนกับลงอยู่เนาะ
บัดนี้วันที่18เตบัดนี้
ตามใจตามใจ
ลุงบัดนี้วันที่18เตบัดนี้
ครับ สำหรับเช้านี้ก็ ผมจะยุติกันแต่เพียงแค่นี้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะไปซอยเบิ่นก่อน เพราะว่ามื้อนี้ พ่อค้ามาหลายคน สวัสดีครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ